สวัสดีสมาชิก Rich129 ที่น่ารักทุกท่าน ผมโค้ช Nattakrit นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการนะครับ เติมนะครับ e-wallet เพื่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ หลังจากที่เราเข้าระบบมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่สั่งเติม e-wallet ออนไลน์ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือกนะ ชื่อธนาคารนะครับ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ เห็นไหมครับ แล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับ ก็คือตามสลิปที่เราโอนเข้าบริษัทนะสลิปนี้ก็ 800 ผมก็เติม 800 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลือกแนบไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ ไฟล์ก็คือไฟล์สลิปอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะเราก็เช็คดูนะครับว่าตืดตืด Rich129 800 นะครับ อันนี้มี 1 สลิปนะครับ เราก็กดบันทึกนะยืนยันการบันทึกนะครับ ถือว่าการแนบสลิปนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ รอนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับ เติม e-wallet ประมาณสักครู่นะครับ เสร็จขั้นตอนครับสวัสดีครับ